สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Yumejung Channel อย่างเป็นทางการนะคะ เรียกได้ว่านะคะ เราไม่ได้มีคลิปการพูดคุยกันแบบนี้มานานมากนะคะ ก็ต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าตอนนี้หยกนะคะ กลับมาทำ YouTube อย่างจริงจังแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะขออัปเดตชีวิตกันนิดนึงนะคะ ตอนนี้นะคะหยกอยู่ที่ญี่ปุ่นได้เป็นเวลา 8 เดือนแล้วนะคะ แล้วก็ด้วยสัญญาการทำงานก็ยังจะคงต้องใช้ชีวิตอยู่ญี่ปุ่นต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไม่มีกำหนดการกลับไทยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหยกจะมาแชร์ประสบการณ์ว่าหยกมาญี่ปุ่นได้ยังไง มาด้วยวีซ่าอะไร แล้วก็ค่าครองชีพในญี่ปุ่นนะคะ เป็นยังไงนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องแรกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันแรกที่หยกอัดคลิปอะไรที่มันต้องพูดอะไรที่เป็นทางการนะคะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตอ่านไปด้วยเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะอ่านไปด้วยนะคะ ค่ะ ก็เริ่มแรกนะคะ แล้วก็มารู้กันดีกว่าว่าหยกมาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นวีซ่าอะไรนะคะ ก็คือวีซ่าที่หยกมาเนี่ยค่ะ เขาจะเรียกว่าเป็นวีซ่าการทำงานเลยนะคะ คือเป็นวีซ่าทำงานนะคะ ไม่ใช่เป็นวีซ่าผู้ปฏิบัติงานหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเป็นวีซ่าทำงานที่เขาจะเรียกกันว่าวีซ่ากิจุสึจิมบุนชิจิคิโคกุไซเกียวมุวีซ่านะคะ ก็คือวีซ่าทำงานด้านวิศวกรรม มนุษยศาสตร์และงานระหว่างประเทศค่ะ วีซ่าตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำได้เนาะ คนที่จะสามารถขอวีซ่าตัวนี้ได้นะคะ จะต้องเรียนจบมหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยเฉพาะทางนะคะ ซึ่งการจะได้วีซ่านี้มานะคะ เราไม่สามารถขอได้เองนะคะ เราจะต้องอันดับแรกคือเราต้องได้งานก่อน คือเราต้องหาบริษัทที่เขาจะจ้างงานเราก่อน เมื่อไหร่ที่เราได้บริษัทที่เขาจะจ้างเราแล้วนะคะ เราจึงจะสามารถขอวีซ่าตัวนี้ได้ ซึ่งบริษัทจะเป็นคนขอให้เรานะคะ คือเขาจะทำเรื่องขอเอกสารจากเรา แล้วเขาจะทำเรื่องขอวีซ่าให้เราผ่านสำนักคนตรวจเข้าเมืองของประเทศนั้นๆ ประเทศญี่ปุ่นอย่างนี้นะคะ ซึ่งหยกเองก็เหมือนกันนะคะ คือหยกหลังจากที่ได้งานแล้ว เราก็ให้ทางบริษัทเขายื่นเอกสารอะไรทำวีซ่าให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงได้มาอยู่ที่นี่นะคะ ค่ะ ซึ่งวีซ่าตัวนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราเรียนจบมหาลัยเป็นเด็กจบใหม่เราจะมาได้เลยนะคะ เราจะต้องมีประสบการณ์ทำงานตามที่เขากำหนดคืออย่างน้อยขั้นต่ำ3 ปีถึง 10 ปีนะคะ ก็ตอนนั้นนะคะหยกก็มีประสบการณ์ทำงานประมาณรวมๆแล้วนะคะ ถ้าเกิดรวมการฝึกงานอะไรด้วยเนี่ย มันเป็น 3 ปีพอดีซึ่งโชคดีมากนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วมันจะครบ 3 ปีพอดี แต่เอาจริงๆแล้วถ้าใครมีประสบการณ์ปีหนึ่ง2 ปีอย่างเงี้ยหยกก็คิดว่าเขาน่าจะสามารถยื่นได้เหมือนกันนะ วีซ่านี้นะคะจะเป็นวีซ่าที่ได้รับการการันตีว่าเราจะได้รับเงินเดือนขั้นต่ำเท่ากับคนญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งจะไม่มีความเหลื่อมล้ำเนาะ 4นะคะ คนที่จะสามารถขอวีซ่านี้ได้จะต้องเป็นคนที่ไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมนะคะ ไม่เคยไปตบตีทำร้าย ไม่เคยขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่เคยเข้าโรงพักอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาพูดกันถึงเรื่องเงินเดือนนะคะ เงินเดือนนะคะหยกก็ได้ขั้นต่ำตามเหมือนเด็กตามเรทเด็กจบมหาวิทยาลัยใหม่ของเด็กของคนญี่ปุ่นนะคะ คือได้ 200,000 เยนต่อเดือนนะคะ ซึ่ง 200,000 เยนเนี้ยเราถือว่าเป็นเบสนะคะ เลยยังไม่ได้หักค่าอะไรอีกเลยนะ แล้วเราจะมาพูดถึงว่า อ้าว 200,000 เยนนี่คือยังไม่รวมค่าทำงาน OT นะคะ ถ้าสอง ปกตินะคะ ถ้าตามเงินเดือนที่หยกได้ในทุกๆเดือนนะคะหยกจะ 200,000 เยนหยกจะทำงาน 5 วันนะคะ หยุด 2 วัน ก็คือทำงานจันทร์ถึงศุกร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ แล้วทำงานตั้งแต่ 8:45 นาทีนะคะ จนถึง 5 โมงครึ่งนะคะ ซึ่งถ้าเราหากเราทำ OT ด้วยนะคะ เราก็จะได้รวมๆแล้วในเดือนนั้นได้ประมาณ 240,000 ถึง 250,000 เยนนะคะ ถ้าพีคสุดๆนะคะ เขาจะได้ประมาณ 250,000 เยน ซึ่งบริษัทหยกก็เขามีกำหนดว่าห้ามให้หยกทำ OT เกินเดือนละ 30 ชั่วโมงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ 230,000 ถึง 240,000 เยนต่อเดือนนะคะ ซึ่งอันนี้ยังไม่เหมือนจะเยอะใช่ไหมทุกคน แต่ว่าเราจะต้องโดนหักนะคะ ซึ่งใครที่มาทำงานที่ญี่ปุ่นจะรู้ดีว่าเราจะต้องโดนหัก การที่เราจะโดนหักนะคะ หนึ่งเลยเราจะโดนหักค่าประกันสุขภาพค่ะ ประกันสุขภาพนะคะเราจะโดนหักประมาณ 9,990 เยนนะคะ ค่าบำนาญนะคะ ค่าเขาเรียกว่าเนนคิงเนาะ เป็นค่าเงินบำนาญเขานะคะ จะโดนหักประมาณ 18,300 เยนนะคะ แล้วก็ประกันการจ้างงานนะคะ 734 เยน แล้วก็รวมค่าภาษีด้วยนะคะ ค่าภาษีของเรานี่จะหักอยู่ที่แล้วแต่เงินเดือนของเรานะคะ ซึ่งถ้าปีหน้าถ้าอยู่ทำงานครบปี 1 ปีนี้เขาจะเอาเงินใน 1 ปีนี้ไปเฉลี่ยหักภาษีหยกในปีหน้าค่ะ คือปีนี้หยกโดนประมาณ 5,340 เยนนะคะ ซึ่งรวมๆแล้วนะคะ รวมค่าที่พักด้วย ค่าที่พักนะคะของหยกเนี่ยคือทางบริษัทเขาจะออกให้ 70% แล้วเราจ่าย 30% นะคะ ซึ่งค่าที่พักหยกอยู่ที่ 48,000 เยนนะคะ ก็จะจ่ายเดือนละ 20,000 เยนประมาณนี้ ตีเป็นกลมๆเนาะ 20,000 เยนนะคะ ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะเขาจะหักรวมๆกันทั้งหมดเนี่ยเราจะโดนหักประมาณ 52,879 เยน คือ 50,000 กว่าอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนเมื่อกี้สมมติว่าเราได้เงินเดือน 240,000 เยนนะคะ เมื่อกี้เราก็จะโดนหักไปแล้วนะคะ ประมาณ 52,874 เอ้ย 8 52,879 เยนนะคะ นั่นหมายความว่าเราจะเหลือเงินใช้ประมาณ190,000 เยน ประมาณนี้ แล้วเรามาดูว่าค่าครองชีพค่ากินค่าอยู่เนี่ย หยกเสียยังไงหยกจ่ายค่าอะไรบ้างนะ ก็ต้องบอกเลยว่าหยกเนี่ย คือใช้ค่าน้ำค่าไฟ ค่าน้ำ หยกใช้อยู่ที่เดือนละไม่เกิน 3,000 เยนไม่ค่อยอาบน้ำเลยเลยวะ <laughs> คืออาบอยู่นะทุกคน แต่ว่าหยกใช้อย่างนี้ตลอดคือไม่เกิน 3,000 เยนนะคะ แล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ต 2,000 เยน ค่า ไฟ ไม่เกิน 7,000 เยนเฉลี่ยอยู่ที่เดือนละ 7,000 เยนนะคะ แล้วก็ ค่าอาหาร ค่าของใช้อย่างเช่นยาสระผมสบู่แปรงสีฟันโฟมล้างหน้าครีมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ค่าของใช้กับค่าอาหารเนี่ยจะรวมกันเลย ค่าอาหารมันจะตกอยู่ที่ 15,000 เยนนะคะทำไมค่าอาหารหยกถูกต้องบอกก่อนว่าหยกทำกับข้าวกินเองนะคะทุกคนคือตั้งแต่มาอยู่ญี่ปุ่นคือเราจะทำกับข้าวกินเองนะเราจะประหยัดเนาะโอเค ซึ่งโรงงานที่หยกทำอยู่เนี่ยเป็นโรงงานผลิต อาหารนะคะผลิตอาหารแบบพวกโซไซที่เขาขายไว้แบบใน Family ใน ร้านสะดวกซื้ออะค่ะก็บางวันอย่างเงี้ยมันจะมีอาหารในโรงงานที่เราทำนี่แหละมาขายแล้วเขาจะขายให้เราแบบถูกอะ100 เยนกล่องละ100 เยนนะคะแล้วก็ซื้อจากตรงนั้นแล้วก็กินบ้างอะไรเงี้ยมันก็จะช่วยประหยัดค่าอาหารไปได้นะคะส่วนเรื่องค่าของใช้อยู่ก็รวมอยู่ในค่าอาหารก็คือค่าอาหาร 15,000 ใช่ไหมค่าของใช้ก็ 15,000 อย่างเงี้ยมันก็ รวมทั้งหมดเป็น 30,000 แต่ว่าเรามาอยู่ญี่ปุ่นทั้งทีเนาะเราก็ต้องมีค่าเที่ยวเล่นค่าแบบซื้อเสื้อผ้าบ้างนะคะหยกก็เลยจะหักเป็นค่าเที่ยวเล่นหยกจะหมื่นเยนนะคะแล้วก็ค่าซื้อเสื้อผ้า 10,000 เยนในทุกๆเดือนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้แม่นะคะเก็บให้แม่ 30,000 เยนนะคะทุกๆเดือน อาจจะดูน้อยนะแต่แบบก็จะให้ทุกเดือนนะคะ 30,000 เยนค่ะแล้วก็ เก็บเงินถ้าตีรวมๆในลักษณะนี้นะคะจะเก็บเงินได้ประมาณ10ใบถ้าหยกไม่เอาไปใช้ไร้สาระนะทุกคน10ใบนะคะ10ใบนี่ก็คือ100,000 เยนเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะเงินเดือน ค่ะแล้วก็ค่าเดินทางไปทำงานนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าหยกมาอยู่หอพักนะคะมาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะคะโรงงานเขาซื้อจักรยานให้นะคะก็จะปั่นจักรยานไปทำงานไปกลับทุกวันนะคะทำให้ไม่เสียค่าเดินทางในการไปทำงานค่ะ แต่ว่าก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทุกคนเนาะว่าทุกคนจะ ทำงาน OT หรือเปล่า ถ้าไม่ OT ก็คือ ก็จะแบบว่าได้เงินน้อยกว่านี้ หรือว่าจะทำงาน OT มากกว่านี้ก็จะได้เงินเยอะกว่านี้ แล้วต้องมาพูดถึงว่ามันคุ้มไหมที่มาอยู่นะคะ ลักษณะการทำงานเป็นยังไงนะคะ คือทำงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ ทุกคนเราต้องใช้ความอดทนสูง แล้วก็ต้องมีความพยายามมากนะคะ ต่อให้เรารู้ภาษาญี่ปุ่นมาทำงานในฐานะล่ามหรือผู้ที่คอยแปลอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำล่ามหรือแปลอย่างเดียว คือเราเป็นคนของบริษัทนะคะ เป็นพนักงานสัญญาจ้าง เพราะฉะนั้นเขาสั่งอะไรเราก็ต้องทำอะ สามารถบอกได้ไหมว่าไม่ทำก็ได้นะ แต่เราก็ต้องแสดงสปิริตให้เขาแบบว่าเห็นว่าเรามีความสามารถเห็นว่าเราตั้งใจจริงๆนะ เราก็ต้องทำได้ทุกอย่างอะค่ะ คือให้เราไปทำงานในไลน์ผลิตเราก็ต้องทำ เพราะว่าเราคือพนักงาน คือเราเงินเดือนที่เราได้ก็คือจากการที่เราขายสินค้า จากการที่เราผลิตสินค้าออกไปขายได้ ถ้าในวันไหนที่คนมันไม่พออะไรเงี้ย เราก็ต้องเข้าไป support ซึ่งหยกก็เนื้องานหยกหลักๆก็เลยก็คือแปลในไลน์ผลิต เวลาที่เขาจะแบบทำการอบรมใช่ไหมคะ ก็คือแปลในไลน์ผลิต แปลจากญี่ปุ่นเป็นไทย ก็คือโรงงานเนี่ยจะมีผู้ฝึกปฏิบัติงานคนไทย ก็คือเขามาในวีซ่าอีกรูปแบบนึง เดี๋ยวเราจะคุยกันในอีกคลิปอื่นๆนะคะ ซึ่งวีซ่าที่หยกกำลังจะบอกว่าที่เขามากันเนี่ย เขาก็มาวีซ่าแบบว่าเป็นผู้ฝึกปฏิบัติงานนะคะ แล้วก็เงินเดือนนี่สูสีกับล่ามนะ พูดเลยคือแบบสูสีกับล่ามอยู่ที่แรงล้วนๆ คือเขาใช้แรงใช้ร่างกายในการทำงานนะคะ ซึ่งมาวีซ่านี้ไม่จำเป็นต้องได้ภาษาญี่ปุ่นเบอร์แบบเบอร์เก่งแบบ N2 N1 อ่ะไม่จำเป็นนะคะ อ๋อแต่พูดถึงภาษาญี่ปุ่นอยู่ได้ภาษาญี่ปุ่น N2 นะคะ แต่ว่าเอาจริงแล้ววีซ่านี้สามารถเป็นคนที่ได้ภาษาญี่ปุ่น N3 ขึ้นไปก็สามารถขอวีซ่านี้ได้แล้วนะ อ่ะวันนี้คลิปยาวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขอจบกันไว้ตรงนี้ก่อน เราติดเรื่องมาทำงานญี่ปุ่นได้ยังไง หางานในญี่ปุ่นยังไงนะคะ แล้วก็วีซ่าผู้ฝึกปฏิบัติงานที่ไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาญี่ปุ่นเนี่ยมายังไงนะคะ คือมาแบบทำงานจริงๆ คือไม่ได้แบบว่ามาเป็นล่ามอะค่ะ คือมาเป็นทำงานในรายการผลิตเนี่ยทำยังไงแล้วมาได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวเราติดกันไว้แล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่ทุกคนเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดชอบเรื่องราวสาระดีๆแบบนี้อยากให้หยกมาแชร์อีกก็กดไลค์กดแชร์ให้หยกด้วยนะ อยากให้ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจจริงๆ คือตั้งใจจะทำจริงๆนะคลิปนี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย